เรื่องของการปล้นพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะคะ ซึ่งเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกและถูกตั้งคำถามขึ้นมาทันทีว่า พิพิธภัณฑ์ดังระดับโลกขนาดนี้ มีของที่มีมูลค่ามหาศาลจนแบบประเมินค่าไม่ได้ขนาดนี้ แต่ทำไมมาตรการในการดูแลความปลอดภัย มันถึงแย่ขนาดนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้จึงถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากว่านี่คือความอัปยศของฝรั่งเศสค่ะ โดยตอนนี้นะคะ ก็มีการนำเสนอถึงว่าคือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม วันนี้ 22 ตุลาคม ผ่านมาก็หลายวัน แล้ว เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจะจับมือใครดมได้ ผู้เชี่ยวชาญจึงประเมินว่า ป่านนี้แล้วเนี่ยดูท่าทางอัญมณีล้ำค่าที่ถูกขโมยไป คงถูกเอาไปแปรสภาพ แล้วก็ไม่สามารถจะสืบค้นได้แล้วกระมังนะคะ มี ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญากรรมต่อมรดกทางวัฒนธรรมประจำบาร์เซโลนาชื่อว่ามาร์ค บาลเซลส์นะคะ เขาก็เตือนว่าระวังนะ เครื่องเพชรที่ถูกขโมยเนี่ยอาจจะถูกแยกชิ้นส่วน แล้วก็ส่งไปขายต่อในตลาดมืดแล้วก็ได้ ซึ่งมันสามารถขายได้ง่ายกว่าผลงานศิลปะค่ะ ขณะที่ตำรวจที่เคยทำงานที่สำนักงานตำรวจกลางต่อต้านการค้าทรัพย์สินทางวัฒนธรรม ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า คาดว่าอัญมณีเหล่านี้อาจจะเข้าสู่ศูนย์รวมเพชรระดับโลกอย่างแอนเวิร์ป โดยเพชรอาจจะถูกเจียระไนให้มีขนาดเล็กลง ส่วนทองคำอาจจะถูกนำไปหลอมค่ะทำให้ผู้ที่ซื้อเนี่ยไม่รู้แหล่งที่มาของสินค้าเหล่านั้นว่ามันมีแหล่งที่มามาจากไหน แล้วถ้าหากว่าโจรรู้สึกว่าตัวเองจนมุมก็อาจจะทำลายหรือว่าทิ้งของมีค่าเหล่านั้นไปทั้งหมดก็ได้ อันนั้นก็เป็นการคาดการณ์ของ เจ้าหน้าที่ที่เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ คืออีกคนนึงก็แล้วกันอ่ะอีกคนนึงชื่อว่าคริสโตเฟอร์ มาริเนโลค่ะ เป็นผู้ก่อตั้ง Art Recovery International นะคะ เป็นองค์กรที่ติดตามงานศิลปะที่ถูกขโมยก็เตือนว่า หากเพชรถูกเจียระไนให้มีขนาดเล็กลงจริงๆ ของล้ำค่าเหล่านั้นจะไม่มีโอกาสที่จะได้กลับสู่สภาพสมบูรณ์ได้อีกค่ะ โดยการปล้นพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในครั้งนี้ทำให้คนคาดเดากันไปต่างๆ นานาว่า ป่านนี้เนี่ยโจรอาจจะนำเอาของล้ำค่าไปขายกับบุคคลลึกลับไปแล้วก็ได้นะคะ แต่ผู้เชี่ยวชาญก็บอกไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะ เรื่องแบบนั้นอาจจะเกิดขึ้นจากแค่ในหนังฮอลลีวูดเท่านั้น แต่ใครจะรู้ว่ามันความจริงมันคืออะไรถูกไหมคะ และที่สำคัญก็คือการปล้นครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการปล้นที่หนึ่งคือโด่งดังไปทั่วโลก โจรเป็นที่กล่าวขวัญถึงแม้จะเป็นการกล่าวขวัญในมุมของโจร แต่เขาบอกว่านี่คือความ เก่งกาจมืออาชีพความชาญฉลาดการวางแผนมาอย่างแยบยลระดับคนที่เป็นโจรได้รับเสียงแบบนี้คิดว่าเขาคงจะภาคภูมิใจน่าดูทีเดียวและรวมถึงของที่เอามาได้ก็เป็นของที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากๆก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าได้ของสำคัญสำคัญในประวัติศาสตร์ขนาดนี้ไปแล้วเอาไปชำแหละเป็นชิ้นๆเล็กๆเอาไปเจียระไนเอาไปหลอมแล้วไม่เหลือเค้าโครงเดิมอยู่แล้วเนี่ย มันก็ กระไรอยู่ใช่ไหมไม่อย่างนั้นเขาจะมาขโมยของในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ได้ยังไงอ่ะเขามาขโมยของที่นี่เพราะเขาก็คงอยากให้มันไปแบบนี้ไปในนามของอัญมณีสมบัติอันล้ำค่าของราชวงศ์ของฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีคนที่อยากจะได้ไว้เป็นของสะสมเก็บเอาไว้ชื่นชม ที่บ้านอย่างเงี้ยซื้อแบบนี้ดีกว่าไปซื้อแบบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ถูกเอาไปแปลสภาพแล้วก็ไม่รู้ที่มาที่ไปใช่ไหมอันนี้ก็เดาเอาไปเรื่อยนะเราก็แค่รู้สึกว่าไม่งั้นจะลงทุนมาขโมยถึงที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ทำไมเพราะมันก็เสี่ยงมากๆเลยทีเดียวนี้นะคะอย่างไรก็ตาม เรื่องนี้นักการเมืองบางคนของฝรั่งเศสถึงกับประณามการปล้นในครั้งนี้เลยว่านี่คือความอัปยศของฝรั่งเศสค่ะและก่อให้เกิดคำถามถึงความปลอดภัยการดูแลความปลอดภัยในพิพิธภัณฑ์ที่โด่งดังที่สุดของโลกแห่งนี้นะคะโดย นักการเมืองก็มีการวิจารณ์ว่าพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมระดับโลกการปล้นในครั้งนี้จึงเป็นความอัปยศที่สุดสำหรับฝรั่งเศสโดยการโจรกรรมพิพิธภัณฑ์ลักษณะแบบนี้กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในยุโรปและที่อื่นๆในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาพิพิธภัณฑ์ในฝรั่งเศสอย่างน้อย 4 แห่งก็โดนปล้นค่ะรวมถึงการปล้นทองคำในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติในกรุงปารีสด้วยคืออะไรมันจะง่ายขนาดนั้น โจรเองคงอยากจะท้าทายความสามารถตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะคะว่าทักษะการปล้นของตัวเองจะไปได้ไกลขนาดไหนและการที่มาปล้นได้ถึงขนาดที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้กลางวันแสกๆด้วยพิพิธภัณฑ์เปิดแล้วด้วยเนี่ยโอ้โห อันนี้คือแบบนอกจากท้าทายเรียกตบหน้าการดูแลรักษาความปลอดภัยของฝรั่งเศสอีกเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นถึงขนาดถ้าลูฟโดนปล้นพิพิธภัณฑ์อื่นก็ไม่ต้องสืบอะค่ะนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีที่ไหนที่มีมาตรการในการดูแลป้องกันความปลอดภัยได้แน่นหนามากกว่านี้อีกแล้วหรือเปล่านะคะตอนนี้ทางการฝรั่งเศสกำลังตรวจสอบความปลอดภัยของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์และสถาบันทางวัฒนธรรมอื่นๆพร้อมเสริมกำลังรักษาความปลอดภัยที่จำเป็นและก็รวมถึงตามล่าหัวขโมยที่บุกปล้นอย่างอุกอาจนะคะจนสื่อเนี่ยให้ฉายาพาดหัวเลยว่านี่คือการปล้นแห่งศตวรรษนะคะรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมของฝรั่งเศสก็ยอมรับว่านี่คือความล้มเหลวของทางการฝรั่งเศสและก็ให้คำมั่นว่าจะจับตัวคนร้ายมาให้ได้ค่ะด้านอัยการปารีสได้มอบหมายให้ การสืบสวนนี้เป็นของหน่วยตำรวจเฉพาะทางอย่าง BRB นะคะซึ่งเคยรับมือกับคดีปล้นชื่อดังอย่างคดีขโมยแหวนมั่นของคิมคาเดเชียนมูลค่า 4 ล้านดอลลาร์เมื่อปี 2016 นะคะโดยรอยเตอร์บอกว่าทีม BRB เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ประมาณเป็นร้อยคนเลยนะคะและก็มีเจ้าหน้าที่มากกว่า 10 คนที่มีความเชี่ยวชาญในการสืบสวนโจรกรรมในพิพิธภัณฑ์ค่ะโดยนักสืบเกี่ยวกับงานศิลปะอาร์เธอร์แบรนด์นั้นบอกว่า สำหรับวิธีการในการป้องกันต่อไปในอนาคต วิธีการที่ดีที่สุดในการปกป้องพิพิธภัณฑ์หรือการชะลอเวลานั่นคือการชะลอเวลาในการขโมยของหรือการหลบหนีเพื่อให้ตำรวจมีเวลาตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นให้นานมากยิ่งขึ้นเช่นเพิ่มความหนาของหน้าต่างประตูเพื่อเป็นอุปสรรคในการหลบหนีโดยโจรเนี่ยมันจะรู้ว่า ถ้าการปล้นเนี่ยใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีน่าจะสามารถหลบหนีเจ้าหน้าที่ได้เพราะว่าพอเขาทุบตู้แล้วสัญญาณเตือนภัยมันก็จะดังและช่วงเวลานั้นประมาณ 5-6 นาทีเจ้าหน้าที่ก็จะมาแต่ถ้าเขาสามารถที่จะ ทำให้การหลบหนีนั้นมันช้ามากกว่านั้นคือชะลอการหลบหนีให้นานมากยิ่งขึ้นเป็นแบบกระจกหนาขึ้นประตูหนาขึ้นหรือมีมาตรการอะไรระบบอะไรที่ทำให้การหลบหนีทำได้ยากขึ้นเกินกว่า7นาทีอันนี้คือตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญนะคะนั่นอาจจะทำให้โจรเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ทำเพราะโอกาสที่จะล้มเหลวสูงแต่นั่นอาจจะเป็นเรื่องในอนาคตแต่ว่าตอนนี้เอา สิ่งล้ำค่านั้นกลับมาให้ได้ก่อนก็แล้วกันนั้นเชื่อนะเชื่อว่านะถ้าแบบสามารถติดตามกลับมาได้แล้วเนี่ยต้องมีคนรอทำหนังหรือซีรีส์ที่เกี่ยวกับการโจรกรรมระดับโลกระดับชาติแห่งประวัติศาสตร์ครั้งนี้แน่ๆเลยเนี่ยนะคะต้องมีคนทำแน่ๆเพราะว่าคงอยากจะรู้แหละว่ากระบวนการในการคิดของพวกโจรเหล่านี้มันคืออะไรนะคะคนคงอยากจะดูในมุมของในความบันเทิงเพราะว่าหลายๆเรื่องที่เป็นภาพยนตร์มันก็มาจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมนี่แหละ